นี่เลยเราก็มาถึงร้าน Caru' Cu Bere ละ ร้านนี้แบบร้านแบบว่าโอซุซุเมะเลยแนะนำเลยต้องมาให้ได้ตอนคืนเขามีโชว์ด้วยแต่ว่าตอนนี้เรามาตอนกลางวัน ข้างในสถาปัตยกรรมการตกแต่งเขาจะแบบ โรมาเนียนโรมาเนียน อันนี้เดินผ่านประตูหมุนๆเข้าไปก่อน โอ้โหแค่ร้านอาหารนี้ก็อลังการแล้วนะ นี่นะอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะ ตอนคืนตอนสองทุ่มเนี่ยเขาก็จะมีโชว์ให้ดูฟรีๆตรงนี้ด้วยเหมือน dance ตรงนี้เลยแต่ว่ามาไม่ทัน ส่วนนี้ก็เป็นเมนูของร้านนะทำรูปแบบคล้ายๆกับหนังสือพิมพ์เลย ยูซังไม่รู้จะสั่งอะไรนะเพราะว่าไม่รู้ว่าอาหารมันคืออะไรบ้างอ่านไปก็ก็มันไม่เข้าใจก็เลยถามเพราะว่าอันไหนที่แบบแนะนำมั่งที่แบบ popular เลยเขาก็สั่งอันนี้เลยเป็นแบบ homemade คือเมนูอันนี้ เป็นสตูนะราคา สามสิบเก้าจุดห้า เลนะแล้วก็บอกว่าอยากกินอยากกินไส้กรอกอยากกินไส้กรอกเขามีไส้กรอกให้เลือกตรงนี้เยอะแยะเลยดิวซังก็สั่งอันนี้ละกันเป็นไส้กรอกหมูนะเป็นแบบ traditional ของ โรมาเนียนเลย ราคาก็แบบประมาณ ประมาณ high class นิดนึงสำหรับคนที่นี่นะเขาบอกแต่ว่าสำหรับยูโรแล้วเนี่ยก็จะมา คืออาหารธรรมดาราคาแบบธรรมดาเลยปกติเลย เขาบอกถ้าเกิดสมมติมากินตอนคืนนะควรจะจองมาก่อนล่วงหน้าเพราะว่า โต๊ะจะเต็มตลอด เมื่อวานเพื่อนมิวซังมากินนะ เขาบอกว่ารอต้องชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เขาไม่ได้จองมาก่อนแต่วันนี้เรามากินกลางวันก็เลย ก็เหลือแค่โต๊ะเดียวสุดท้ายนี่เหมือนกัน นี่อาหารก็มาแล้วนะแบบเร็วมากเลยประมาณไม่ถึงห้านาทีก็มาแล้วอะอันนี้คือซอสเซจที่สั่งไปนะมีสองดุ้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสตู น่าจะเป็นสตูเขาบอกว่า mix ระหว่างหมูไก่เนื้อเนี่ย mix กันมาหมดเลย นี่นะ อันนี้ก็คือไส้กรอก อยู่ใน มือบิรูสังเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมไส้กรอกมันช่างจะ อืม
Nu mai am nicio masă disponibilă, putem să așteptăm la bar. E ok?
อืมโอเค
La bar?
ใจได้เลยรสชาติโอเคเลย เยี่ยม เนื้อ เนื้อไม่นุ่มมาก แล้วก็จะไม่กรอบป๊อบๆเหมือนแบบว่าเหมือนแบบไส้กรอกทั่วไปแต่ว่า ใช้ได้อร่อยอร่อยมากๆส่วนอันต่อไปเนี่ยเราก็มาดูสตูกัน สตูใช่ไหมมันก็จะมีอันนี้ใช่ป่ะ อันนี้ เหมือนเป็นมัน แต่มันก็แบบนุ่มๆดึงๆนะคืออะไรไม่รู้ลองกินสิ อืม มันคือข้าวนั่นเอง ข้าวนุ่มๆดึงๆแล้วลองลองกิน อันนี้คือเนื้อเนื้ออะไรก็ไม่รู้ อือหือ มันใช้ได้ อืม พูดไม่ออก มันได้มากๆโอ้ยไม่สั่งนี้เสียดายแย่ สุดยอด อันนี้น่าเป็นแบบเนื้อไก่มั้งเนื้อไก่กับข้าวดึงๆ อืมอืม โอ้ยสวรรค์ชัดๆอาหารโรมาเนียรสชาติเป็นอย่างนี้เองเหรอนี่ อันนี้คือมีมีไส้กรอกอีกนะ แล้วก็ข้าวดึงๆ อืมอืมสุดยอดจริงๆ ขอกินก่อนครับอดใจไม่อยู่แล้ว ค่าเสียหายนะ ก็หกสิบเจ็ดเล